สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการทำ นี่ทำอันนี้นี่ ไข่เจียวนะครับวันนี้จะมาสอนการทำ ไข่เจียวนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ การทำไข่เจียวนั้น เราต้องมีกระทะครับนี่กระทะ นี่คือกระทะนะครับ วางกระทะไว้บนเตาครับ นี่เตาครับ นี่เตานี่เตา จุดไฟด้วยไม้ขีดแบบนี้ครับนี่มันไม้ขีดแบบนี้ เนี่ยจุดไฟ ชุบ เมื่อไฟไหม้แล้วนะครับ แล้วก็เอาไปจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปจุดตรงนี้นี่ตรงนี้ นี่ไฟให้มันไหม้ แล้วมันก็จะไหม้แบบนี้ ตุ้ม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  กระทะก็จะลอยขึ้นมาเพราะเจอไฟร้อนนะครับ พอขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็เทน้ำมันที่มีขวดแบบนี้ จืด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  จืดจืด น้ำมันนะครับ นี่น้ำมันเข็นอู้ช่างมันนี่น้ำมันนะครับ น้ำมันนะครับ ให้เราเทลงไปครับแป๊บนึงครับ เทลงไปนะครับ เปิดฝาขวดครับนี่ เทน้ำมันลงไปวางกระทะจึ๊บแบบนี้จึ๊ด อยู่ เตาจืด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  อู้เอ้ยไม่ใช่สีนี้ นี่ ไฟลุกเทน้ำมันลงไปแบบนี้ มันก็จะไหลไหลไหล ไหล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 เดือดแล้วนี่คือการเทฉี่นะครับ เทน้ำมันเสร็จนะครับ ก็รอให้น้ำมันเดือดนะครับนี่เดือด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  กระเด็นจุจุอะร้อน พอเสร็จนะครับ เดี๋ยวรอให้มันน้ำมันมันเดือด เฮ้ยกดผิดรอให้น้ำมันมันเดือดนะครับ แล้วก็มาตอกไข่ครับ นี่ชาม นี่ชาม นี่ชามชาม นี่ไข่แล้วครับ พี่ตอกไข่งั้นง่ายมากแค่เราทำแบบนี้ แล้วก็ทำการ ตอกมันออกมาแบบนี้ ไข่มันก็จะลงมาแบบนี้ครับ แลบ แลบ นี่ นี่เป็นไง กึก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  กึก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  ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเนี่ยหั่นตีไข่ครับตีไข่แบบนี้ เฮ้ยนี่ไข่อยู่ในนี้ ไข่นี่ตีมันตี ตีให้มันข้นกัน เนี่ยตีให้มันข้นกัน มีเหลืองมีไข่ขาวตีมันข้นกันเนี่ยนะ ที่เปิดที่คนอยู่ไหน ในที่คนจืบ เฮ้ย คนให้มันเข้ากันนะพอคนเข้ากันเสร็จแล้วให้เรามาเทใส่ตรงนี้ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ ไข่แดงไข่แดง นี่เราก็รอให้มันพลิกพลิกไปพลิกมาเดี๋ยวมันก็เดือดนะครับ ระหว่างที่เรารอเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนี่เทใส่น้ำมันแล้วก็รอแป๊บหนึ่งประมาณ 2-3 นาทีแล้วก็จะได้มาแบบนี้ นี่เป็นไงสวยงาม นี่เป็นเปล่าทำไข่เจียวเนี่ย นี่ ไข่เจียวไข่ดาวก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> นี่เป็นไงมีผักด้วย ผัก มะเขือเทศ เดี๋ยวมะเขือเทศ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับก็ part นี้ทำเพื่อความสนุกสนานในการทำไข่เจียวนะครับสำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นนี่คือวิธีการทำสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุยเสมอไหร่ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ